Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
คุณผู้ฟังคะความคืบหน้าของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ลงทะเบียนมาแล้ว ซึ่งเริ่มเปิดลงทะเบียนใน ห้า กันยายนที่ผ่านมา ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้แล้ว ปกติคุณผู้ฟังสามารถตรวจสอบได้ในวันศุกร์ถัดไป อย่างเช่นวันนี้คุณผู้ฟังลงทะเบียนไว้ ศุกร์นี้จะยังไม่สามารถตรวจสอบสถานะได้ ตรวจสอบสถานะในศุกร์หน้าเป็นต้นนะคะช่องทางในการตรวจสอบสถานะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะ มี สอง เว็บไซต์ เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเป็นเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ ซึ่งการตรวจสอบสถานะจะนำไปสู่การที่คุณผู้ฟังจะได้ทราบว่าการลงทะเบียนคุณผู้ฟังสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าสมบูรณ์ก็รอ หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่ถ้าสถานะการลงทะเบียนของคุณผู้ฟังไม่สมบูรณ์นะคะ คุณผู้ฟังก็จะได้ทราบว่าไม่สมบูรณ์ตรงไหน ข้อมูลไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ เราก็ต้องติดต่อแก้ไขค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อแก้ไขได้ที่หน่วยลงทะเบียนใดก็ได้ เช่นจะไปที่ที่ ว่าการอำเภอใดก็ได้ จะไปที่ธนาคารใดก็ได้นะคะ มีสามธนาคาร ธนาคารกรุงไทย ออมสิน หรือว่าธกสหรือที่สำนักงานคลังจังหวัดก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ฟังลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนที่ฉันพูดถึงมา คือไม่ได้ลงทางเว็บไซต์เนี่ยค่ะ คุณผู้ฟังต้องไปขอแก้ไขข้อมูล ถ้าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะ ต้องขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเท่านั้น มันจะต่างกันตรงนี้นะคะ แล้วก็การแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายใน สาม พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วให้เร่งแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายใน สาม พฤศจิกายนนี้ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็เลือกหน่วยลงทะเบียนได้เลย หรือว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งข้อมูลล่าสุดในการลงทะเบียนร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ ก็มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั่วประเทศอยู่ที่ สิบแปด ล้านกว่าราย ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เก้าล้านเจ็ดแสนกว่าราย ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน แปดล้านสามแสนกว่าราย ของสตูลค่ะ ผู้มีสิทธิ์บัตรเดิม อยู่ที่ฐานข้อมูลนะของคลังจังหวัดสตูลแจ้งมานะคะ ผู้มีสิทธิ์บัตรเดิม แปดหมื่นแปดพัน กว่าคนนะคะ แล้วก็จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ตอนนี้ที่เป็นฐานข้อมูลล่าสุดเลย คลังจังหวัดสตูลแจ้งว่าผู้มีสิทธิ์ในครั้งนี้ของสตูลนะคะ อยู่ที่ราว สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคน แล้วก็มีชาวสตูลเราที่เป็นผู้เข้าข่ายว่ามีสิทธิ์เนี่ยนะ ลงทะเบียนไปแล้ว สี่หมื่นแปดพัน กว่าคนนะคะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ สองจุดสามหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ที่ลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งจากข้อมูลส่วนใหญ่คุณผู้ฟังไปลงทะเบียนกันนะคะ ที่ ธนาคาร ธกสนะคะ ที่ธกส ที่ธนาคารออมสินรองลงมา แล้วก็ลำดับสามคือที่ว่าการอำเภอค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ คุณผู้ฟังลงผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าจะลงผ่านทางช่องทางหน่วยลงทะเบียนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือวันลงทะเบียนวันสุดท้ายคือ สิบเก้า ตุลาคม แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดสถานะการลงทะเบียนตรวจสอบแล้วพบว่าต้องแก้ไขข้อมูล คุณผู้ฟังต้องเร่งแก้ไขข้อมูลภายใน สาม พฤศจิกายนนี้ สอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานคลังจังหวัดสตูลได้เลยนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสตูล ชั้นหนึ่งละอาคารหลังเดิมเลยนะคะ นอกเหนือจากวันทำการจันทร์ถึงศุกร์แล้วเขายังเปิดเพิ่มเติมเฉพาะกิจด้วยในช่วงนี้นะคะ ไปจนถึง สิบเก้า ตุลาคม ก็ไปในช่วงเวลาแต่ละวันที่เสาร์อาทิตย์ที่เปิดเพิ่มเนี่ยก็คือช่วงเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานั่นเองนะคะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News